สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้นะคะหน่วยข้าว Unit Rice เด็กๆทราบไหมคะว่าใครเป็นคนปลูกข้าวให้เราได้รับประทานกัน เด็กๆลองทายกันสิคะ เด็กๆทายได้ไหมคะ ชาวนานั่นเองใช่ไหมคะ ชาวนาภาษาอังกฤษพูดว่า farmer ตัวสะกดดังนี้ค่ะ F A R M E A R F farmer ชาวนา ชาวนานะคะก็จะใช้กระบือหรือควายในการไถนา ภาษาอังกฤษพูดว่า buffalo B B U R F F A L O R buffalo กระบือหรือควาย นอกจากนั้นนะคะก็จะมีรถแทรกเตอร์นะคะสำหรับไถนาด้วยเช่นกันค่ะ ภาษาอังกฤษพูดว่า tractor T R A C T O R tractor รถแทรกเตอร์นั่นเองค่ะ การทำนานะคะ ชาวนาจะปลูกข้าวในฤดูฝนนะคะ ฤดูฝนภาษาอังกฤษพูดว่า rainy season R A I E N Y S E A A S O N rainy season ฤดูฝน ถ้าเด็กๆดูคลิปนี้จบแล้ว ช่วยบอกคุณครูด้วยนะคะ แล้วคลิปหน้า คุณครูจะมาบอกวิธีการทำนาให้เด็กๆได้ทราบกันค่ะ ถ้าใครอยากทราบว่าชาวนาทำนากันอย่างไรนะ เด็กๆดูคลิปนี้ให้จบก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ